การรักษาหมาขาอ่อนแรงขึ้นอยู่กับสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการ ซึ่งอาจมีหลายปัจจัย เช่น ปัญหาทางประสาทกล้ามเนื้อหรือกระดูก มีแนวทางรักษาเบื้องต้นดังนี้ พบสัตวแพทย์ การตรวจร่างกายและประวัติสุขภาพ เพื่อหาสาเหตุ เช่น อุบัติเหตุ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โรคกล้ามเนื้อ หรือภาวะขาดแร่ธาตุ การถ่ายภาพเอ็กซเรย์ MRI CT scan เพื่อดูความผิดปกติของกระดูกและข้อ การรักษาตามสาเหตุ การใช้ยา เช่น ยาลดอักเสบ แอนตินอร์ ยารักษาระบบประสาท เช่น calflex การกายภาพบำบัด ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและข้อต่อ การผ่าตัดในกรณีที่เป็นหมอนรองกระดูก หรือกระดูกสันหลังผิดปกติ การดูแลและฟื้นฟูที่บ้าน การปรับอาหารให้โปรตีนแร่ธาตุที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ การนวดและการยืดกล้ามเนื้อ เพื่อป้องกันการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อ การลดน้ำหนักหากสุนัขมีอาการอ้วนเกินไป การป้องกันให้สุนัขออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลี่ยงกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การกระโดดที่สูง